สวัสดีครับชาว Seven Knights ทู เซิร์ฟเวอร์ Global ทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบผม Acid Aqua ครับ วันนี้อยู่กับการ เล่น Arena นะครับสำหรับ ไอ ดี ผมเนี่ยก็ได้เครื่องประดับมาเพิ่มนะครับค่อนข้างเยอะแล้ว ถ้าเกิดจัดอยู่ในเกณฑ์ของผู้เล่นเนี่ยนะครับก็น่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ก็คือว่าหมายถึงเครื่องประดับนะจำนวนเยอะนะครับอ่ะไปดูทีมก่อนดีกว่านะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นทีมที่จะไม่ใช่ทีมอวยของผมนะครับ จะเป็นทีมหน้ามิสเตอร์เวทนะครับซึ่งจะเป็นตัวกระโดดของทีมนะครับใครมีเซอินนะครับก็สามารถใช้แทนได้นะครับ แล้วก็ตัว ซี ซี นะครับจะเป็นสไปค์กับหมิงนะครับแล้วก็แคร์ด้วยนะครับสามตัวเลย ตัวลบ buff สามตัวนะครับ อันนี้แบกมาเต็มสูบเลยนะครับลบ buff สามตัวนะครับ จัดไปฮะส่วนไอเทมผมนะครับจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับผมเล่นเป็นแผน speed นะครับแผนความเร็วกับสัตว์เลี้ยงไอรินป้านะครับซึ่งจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับเป็นแผน full speed นะ อันนี้เป็นรูปแบบการเล่นของผมนะครับ แล้วก็ไอเทมที่ใช้นะครับมิสเตอร์เวทเนี่ยเราจะเล่นเป็นตัวแท้งนะครับ เราจะเน้นกระโดดเร็วนะครับ กระโดดไกลแล้วก็ไปยืนรับ skill ให้ได้เยอะๆหน่อยนะครับ ผมใช้เป็น สอง ป้องกัน สอง บล็อกนะครับ แล้วก็อาวุธเนี่ยผมเอาอาวุธบวกยี่สิบ มาใช้ก่อน เนื่องจากว่าเซตป้องกันกับเซตบล็อกเนี่ยผมยังไม่ได้ทำอาวุธนะ ก็เลยยอมใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนเครื่องประดับนะครับ ผมจะใส่เป็นแก้สถานะ หนึ่ง วง แล้วก็อมตะ หนึ่ง วงนะครับ อันนี้เนี่ยให้เป็น priority หนึ่ง เลยนะ โดยเฉพาะแก้สถานะนะครับมิสเตอร์เวทเนี่ยจำเป็นมาก เพราะว่าเวลาเขากระโดดไปเนี่ยยังไงมันก็ต้องโดน skill สถานะอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มันกระโดดไปแล้วตายเลยนะครับ ก่อนที่แหวนนี้จะทำงานได้เนี่ย ผมก็ใส่แหวนอมตะเอาไว้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรใส่เป็นพวกลด damage นะ แต่พอดีว่าผมย่อยทิ้งไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีลด damage มันจะทำให้ play safe มากกว่านี้นะครับ โอเค ส่วนสไปซ์ผมเล่นเป็นแผนเพิ่ม level skill นะครับ เนื่องจากว่าเออมันเป็นเซตที่ว่างอยู่เนาะ แล้วก็ใส่กับสไปซ์เองเนี่ยก็ค่อนข้างดี เพราะว่ามันจะทำให้อมตะนานขึ้นนั่นเองนะฮะ เครื่องประดับใส่เป็นโดนตีเร่งเกจนะครับ จะได้มีโอกาสใช้ skill ultimate ได้นะครับ แต่เวลาเจอหมิงเนี่ยมักจะไม่ได้ใช้นะ มีประดับชุบนะครับหนึ่งอันแล้วก็เพิ่มความเสียหายนะฮะหมิงนะครับใส่เป็น damage นะครับ critical นะครับห้าชิ้นเลยนะครับ ใครไม่มีก็อาจจะใส่เป็นเซตโจมตี ห้า ชิ้นก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อพอผมใส่เป็น critical เนี่ยผมสามารถใส่เป็นเครื่องประดับเพิ่มพลังโจมตีเมื่อ critical ได้นะครับ มีสร้อยชุบกับสร้อยแก้สถานะเพิ่มเข้ามานะครับ จริงๆแล้วเออสร้อยแก้สถานะเนี่ยนะครับให้ไปที่สไปค์ก็ได้นะครับ สลับไปสลับมาได้นะครับ ผมก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะว่าหมิงเองเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีต้าน ซี ซี อยู่แล้วในช่วงแรกนะครับ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ได้ ถ้าเกิดมีเป็นแหวนอมตะนะครับ น่าจะเหมาะกว่านะ แต่พอดีว่าประดับอมตะผมมี สอง ชิ้นนะครับ ไม่เพียงพอในการให้หมิงนั่นเองนะฮะสุดท้ายแคร์นะครับ แคร์ผมเล่นเป็น critical เหมือนกันนะครับ เอา damage เนาะ แล้วก็ ใส่เครื่องประดับนะครับเต็มยศเลยนะครับก็คืออมตะนะครับแก้สถานะแล้วก็ชุบนั่นเองนะครับบอกเลยว่าแคลร์เนี่ยคือเอ่อเทใจให้ไปแล้วจริงๆคือเป็นเซตประดับที่เตรียมไว้ให้ยอนฮีนั่นแหละนะฮะไม่ใช่ของแคลร์หรอกนะครับโอเคอันนี้คือในส่วนของทีมที่จะใช้ในวันนี้นะครับเอาล่ะก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับก็ขอฝากผู้สนับสนุนนะครับ Elastic Shop นะฮะรับเติมเกม Seven Knights ทู นะครับเติมถูกกว่าเติมเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนอย่าลืมไปใช้บริการกันได้ปลอดภัยนะครับแล้วก็รับเติมทุกแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจกิจกรรมแพ็กเกจ Ruby นะครับได้หมดเลยติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับที่ Elastic Shop นะครับทั้ง Facebook แล้วก็ ไลน์ นั่นเองนะครับเอาล่ะเราไปลุยกันดีกว่านะครับโดยที่ผมจะมาเล่นทั้งหมดยี่สิบดาบนะครับจัดไปเลย อ่ะรอดไม่รอดไม่รู้แหละนะครับจะตายยี่สิบดาบเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ในแรงค์เอ่อ ห้าพันห้าร้อย นะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยขึ้นไปถึง ห้าพันหกร้อย ได้แต่ว่าเช้ามาวันนี้นะครับร่วงลงมาเหลือ ห้าพันห้าร้อย เท่าเดิมนะครับก็มาดูกันว่าจะรอดไหมนะฮะสำหรับวันนี้นะ เจอวานเดอร์กับคริสนะครับผมมาจัดไป เปิดมานะครับก็มิสเวตจะวิ่งไปก่อนเลยแล้วก็จะกระโดดทันไหมซุปนะครับทันนะครับมิสเวตกระโดดไปแล้วนะครับ อ่านะครับแล้วก็อีกฝ่ายอมตะรัวลบ buff ไปให้หมดครับเดี๋ยวนะเราตายหมดแล้วเหรอเหลือแต่หมิงคนเดียวอะไรวะเนี่ยดูไม่ทันเลย เอ้ยแคลร์ติดซีซีโอ้โหยับครับผม ติดซีซีรัวนะครับเอ้าเอาบ้องได้บ้องได้หมดเลยเอาติด stun สี่ตัวเสร็จแคลร์ยิงหมดนะครับแต่ว่าเขายังมีเกิดอยู่นะ skill เราจะทันหรือเปล่าวันเดอร์มันรวบเร็วมาก ไม่ทันว่ะติด stun ด้วยโอ้โหแคลร์เอาไม่อยู่นะครับเฮ้ยเสียดายจังเลย เมื่อกี้หมิง stun สวยมากเลยแต่ว่าหมิงมา stun ตอนชีวิตที่สองอะนะถ้าเกิดมา stun ตอนชีวิตแรกเนี่ยมันจะดีมากเลยนะ เอาล่ะเรามาเอ่อดูสภาพเล่นลดดาบนะครับลดแต้มนะครับยี่สิบดาบนะครับผม เฮ้ยทีมนี้ไม่มีวานเดอร์ทีมนี้น่าสนใจนะครับ กระโดดไปก่อนนะครับไม่มีตัวล้วงด้วยนะครับแคร์ยิงฟรีนะครับแต่ว่ายิงไม่เข้านะครับซอยเข้าไปครับทีทีนะครับเฮ้ยเข้าแล้วป่าเข้าไปนะครับเหลือนิดเดียวครับตอนนี้กำลังยืนซอยรูดี้อยู่นะครับรูดี้เป็นอมตะนะครับยิงไม่เข้านี่เรามีลบ buff สามตัวจริงหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับ เออหมิงหมิงหมิงเออหมิง โอเคครับวน skill มาอีกรอบนะครับหมิงทุบหน่อย ตาย <laughs> เอาว่าสไปค์กระโดดขึ้นมาทุบไปหนึ่งดอกหมิงทุบไปอีกหนึ่งดอกนะครับทุบไปอีกสองดอกลบ buff ได้หรือยังโอเคไม่ต้องลบอะตายเลย ยืนจนแคลร์ยิง ultimate ได้ ถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่มีตัวล้วงนะครับทีมแคลร์จะน่าสนใจมากตอนนี้เนี่ยนะครับแคลร์ก็เอ่อมีผู้เล่นถอดออกไปเยอะพอสมควรนะเพราะว่าไปเลือกเล่นตัวละครใหม่ๆอย่างคริสแทนนะครับเฮ้ยไม่มีตัวล้วงใช่ไหม อ่าไม่มีตัวล้วงเดี๋ยวนะทีมเดิมป่ะ ไม่ใช่นะครับทีมใหม่แต่ว่ารูปแบบคล้ายกันนะครับเราก็ยิงฟรีครับแบบนี้นะครับเอ้าแคลร์มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยโดนรวบ เออ เร็วมากนะครับสดฉวยสวยฉวยสวยมากนะครับเกมนี้นะครับอืม นี่นะครับพลังเอ่อตัวแดงหงับๆนะครับ <laughs> ตัวแดงกระจก น้องหมิงของเรานะครับเป็นตัวแดงบวกตัวเดียวในทีมตอนนี้นะที่ผมเล่นอยู่นะครับ <laughs> เฮ้ยเซอินว่ะรอบนี้ตึงเดี๋ยวนะ ดูนะครับเซอินจะกระโดดที่แคร์นะครับฟึบแล้วก็โดนผลักออกไปสไปซ์จามเซอินนะครับทุกคนจะวิ่งมาลุมเซอินเรียบร้อยเซอินดับไปแล้วนะครับ ย้อนกลับมาโอ้ยหมิงมันเข้ามาใกล้แคร์แต่ว่าหมิงลบ buff ไปแล้วเมื่อกี้ได้ข่าวอุ้ย โดนสไปซ์ลบ buff เหรอ แคร์ตื่นขึ้นมายิงตัวนู้นแคร์ยิงตัวนู้น เฮ้ยไอรีนเฮ้ย ไม่น่ารอดแล้วโอเค ไอรีนมันอยู่ใกล้แคร์เกินแล้วมันเลยกระโดดพุ่งใส่แคร์นะอ้าวทุบไม่ทันนะครับอืม อันนี้ข้อเสียเหมือนกันนะถ้าเกิดเจอเซอินเนี่ยเซอินมันเก่งมากเลยครับเพราะว่าเซอินน่ะมันกระโดดไกลใช่ไหมพอเซอินมันกระโดดไกลมากเนี่ยนะครับมันจะทำให้เอ่อตัวอื่นๆของเราเนี่ยอย่างสไปค์กับหมิงผมอ่ะมันจะต้องตีเซอินก่อน มันก็ต้องเดินเดินย้อนกลับมาครับไกลมากเลยโอ้เจอวันเดอร์คริสอีกแล้วอ่ะ <coughs> โดนรวบไปหมดนะครับแต่ว่า วันเดอร์อีกฝ่ายติด stun ครับเสร็จโจรถ้าเกิดวันเดอร์อมตะไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวเราติดซีซีหมดเลยโอ้ยโอ้ยวันเดอร์มันอมตะแล้วลบ buff ไปก่อนหนึ่งที แต่ก็ยังไม่ตายเพราะว่ามีแหวนอมตะต่ออีกโอ้โห แคลร์สวยมาก เอ้ยเขามีอมตะอีกรอบโอ้ยเอ้ยเขามีชุบ เนี่ยวันเดอร์มันเก่งมากเลยท่านผู้ชม คือนอกจากว่ามันรวบเก่งแล้วเนี่ย skill มันดีมากครับเพราะว่า skill วันเดอร์มันมีอมตะด้วยไงอย่างเมื่อกี้นะครับมันกดอมตะปุ๊บหมิงผมลบ buff ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังมีแหวนอมตะ proc ต่ออีกทีนึงอะครับโอ้โหมันหลายชั้นมากๆเลย เดลโลนมา เดลโลนสู้ได้ไหมเนี่ยเดลโลนโดนผลักออกไปก่อนนะครับแต่ไม่ติดล่างนะครับเพราะว่าเขาแก้นะครับเขา มีแหวนแก้มาจะโดนเรารวบกลับไปนะครับผลักออกไปเดลโลนอย่ามาใกล้ฉันนะครับ ติดล่างแล้วยิงอ๋อเอ้าโดนสะเก็ดนกตาย เกิดมายิงแคร์มันตุ้มเรียบร้อยสวยทุบ โอเค เออสไปยังยืนมึนอยู่เลยนะชนะหนึ่งแพ้หนึ่งรัวๆนะครับท่านผู้ชมวันเดอร์อย่ามาบ่อย <laughs> เจอวันเดอร์คือยับมากสู้ยากจริงๆครับวันเดอร์ เอ้ยไม่มีตัวล้วงว่ะแต่ว่าเป็นไอรีนป้าครับบ้านนี้ ยืนแผนหน้าหนึ่งกลางหนึ่งหลังสองนะครับปืนใหญ่ปะเนี่ย เวลเวตโดนล้วงมาโอ้แรงมากเวลเวตนะครับ เรียบร้อยได้ละหนึ่งแต่ว่าติดอัมพาตนะครับแคร์เราโอเคป้าตาย แคร์กลับไปเข้าสนามรบเดี๋ยว <laughs> โดนอะไรตาย สวยลบปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวไม่โดนไอรินป้าเหรอ อุ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้ บางทีก็สงสัยนะ ซี ซี ของอีกฝ่ายเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอ่อทำไมติดบ่อยจุงเบย นะฮะอัมพงอัมพาตเนี่ยนะครับอืมไฟช็อตเนี่ยนะเอ้ย ทำไมบ้องเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดเลยเจอเซอินวันเดอร์ ทีมนี้ผมแปลกๆนิดหนึ่งนะคือเซอินวันเดอร์อ่ะมัน มันเข้ากันจริงๆเหรอ <laughs> แต่ว่าแยกไฟนะ คือเซอินมันจะกระโดดเร็วมาก ทำให้เราไม่โดนรวบทุกทุกคนนะครับ มันจะแยกไฟระหว่างเซอินกับไฟของเอ่อวันเดอร์นะ เฮ้ย โอ้โห แคร์กลับมาเข้าสนามรบได้แล้วจริงๆ เอ้ย โดนรวบอีกรอบ เอ้ย โอเค หมิง double ทุบ โบ๊ะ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 วันเดอร์ขึ้นมา เอ้ย เอ้ย เออ โอเค ดึง ดึงวันเดอร์มันมันรวบทางนู้นนะครับ เลยรอดได้นะเมื่อกี้ ดีละ เกือบไป เอาว่ะ ขึ้นละ ขึ้นละ เก้าสิบสองแล้ว อีกนิดเดียว โอ้วันเดอร์รัวๆครับลูดี้วันเดอร์อันนี้เป็นแผนที่แบบว่าจะดึงเราเข้าไปใกล้ๆใช่ไหมเพราะว่าลูดี้มันยกโล่นะครับวันเดอร์รวบหมดทุกคนนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กระเด็นมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าเราดีดออกไปคืนได้ครับ เฮ้ย แคร์ติดซีซีอีกแล้ว โอ้โห เอ้ย แต่วันเดอร์ตายว่ะ เอาว่ะ แคร์ตอนเนี้ยโอ้วันเดอร์มันเกิดมาดึงใหม่แล้ว แคร์หายได้แล้ว โอ้ ตายเลย เอ้ย แต่วันเดอร์เขาสะดุดตาย สวยมาก แคร์กระโดดมายิงนก โป๊ะ เรียบร้อย เหลือลูดี้คนเดียวชนะแล้วล่ะ จริงๆ ถ้าเกิดแคร์เราไม่ติดซีซีนะ เราน่าจะสู้ได้สบายๆนะ จังหวะมันติดซีซีบ่อยมากเลย คือแบบแหวนแก้เราไม่พออ่ะ อันเดียวนะ เฮ้ย เอาว่ะ เซคริส เซคริส เซอินกระโดดมาก่อนเลยนะครับ มา fight ข้างหลังก่อนนะครับ เห็นไหมหมิงกับสไปซ์เราจะวิ่งย้อนกลับมาฆ่าเซอินก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับเข้าสนามรบนะ เดี๋ยวติด fear กันหมดเลย หมิงกระโดดทุบกระโดดทุบ ทุบ นี่แน่ ลบ buff โบะเหลือคริสทำอะไรไม่ได้หรอกชีวิตเดียว นี่เน่ นี่เน่ โอเค คริสนี่เป็นข้อ เอ่อ ต้องบอกว่าคริสอ่ะใช้ประดับเยอะเหมือนกันนะครับ คือคริสอ่ะมันใช้ มันมีอมตะก็จริง มันเลยไม่ต้องใช้ประดับอมตะใช่ไหม แต่ว่าคริสอ่ะ skill มันไม่ได้เร็วมาก เวลามันใช้ชุบอ่ะ มันจะออก skill ไม่ค่อยทัน มันอาจจะต้องใช้ชุบสองอันนะ ถ้าเกิดจะใช้นะ เพื่อที่จะให้มันมีเลือดเยอะหน่อยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเล่นค่อนข้างยากเลย ผมก็แอบแอบไปลองเล่นอยู่เหมือนกันนะ เซอินกระโดดมาอีกแล้ว เฮ้ย มัน wind walk ทันไหมเนี่ย โอ้ เราลบ buff ทันใช่ไหมโอเค มิงอย่าเข้ามาใกล้เรา เรามีอมตะ อมตะตายไปแล้วนะครับ เซอินเกิดมาแล้ว เราเกิดใหม่แล้วมาเกิดกลางดงด้วย ยิงนกไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ตุย <laughs> มิงคนเดียว เอ้ย สไปซ์แทงไว้ก่อน สไปซ์แทงไว้ สวยมาก มิงเหรอ โอ้ชิบหาย นั่นไง โอ้ทุบโล สไปซ์ตุ้ม แต่ว่าไม่ได้ โอ้โห เหลือสองตัว เจอหมิงทุบเข้าไปฮะ บ้าจริง มันจะขึ้น ห้าพันหกร้อย ได้ไหมเนี่ย ยี่สิบ ดาบเนี่ย เอ้ย ขึ้นแล้ว เออ ขึ้นแล้วนี่หว่า เอาวะ กลับมา ห้าพันหกร้อย เหมือนเดิม โหวันเดอร์คริสเซอิน แฟร์ อ่ามาดูกันนะครับเซอินมาถึงโดดฟึบนะครับ เอ่อเราเลยไม่โดนรวบนะเพราะว่าเขาเล่นแผนเซอินวันเดอร์นะครับ แต่ว่าเขาว่าเขา wind walk ได้ว่ะ เฮ้ยคริสเสียเวลาลบ buff ไม่มีกันเลยเหรอ โอ้ยโดนจามเข้าไปเดทติดหัวถอยออกไปคืน น่าจะใกล้โดนรวบโอเค วันเดอร์คนเดียวได้อยู่เพราะว่า position ไม่ได้นะครับวันเดอร์เนี่ยถ้าเกิดเรายืนฝั่งเดียวกันแล้วมันเกิดมานี่คือชิบหายนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบเนี้ยเรายืนกันสองฝั่งอย่างเงี้ยแล้ววันเดอร์เกิดมามันรวบได้แค่ด้านเดียวเราสู้ได้อยู่แล้ว ไอ้แผนเซอินกับวันเดอร์มัน work จริงเหรอวะ ผมว่ามันแปลกๆนะ อืม เออกลับมาเจอคนที่ใช้มิสเตอร์เวทแบบเราบ้างแล้วฮะระดับเดียวกัน <laughs> ครับลบครับผมทุบเข้าไปเรียบร้อยนะครับหมิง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 ทำอะไรอยู่หมิง <laughs> โอเค สวยๆครับสวยๆนี่แน่ เออขึ้นรัวๆมาแล้วพลังผม กี่ดาบแล้วเนี่ย มันดูดาบตรงไหนปะ แต่เกมเร็วมากครับไม่ต้องห่วงแป๊บเดียวจบครับผม ลูดี้อันนี้ทีมธรรมดาธรรมดาเลยทีมเก่าเลย รวบไปก่อนหมดเลยนะครับมิสเตอร์เวทกระโดดไปแล้วทุกคนจะวิ่งไปหามิสเตอร์เวทหมดนะ แล้วเราก็ยิงฟรีนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายไม่มีตัวล้วงนะฮะ ชิวๆครับชิวๆครับ เฮ้ยโอ้โหแต่เขา เอ โอ อี แรงมาก แรงมากหมิงมาแล้วทุบเข้าไปเรียบร้อย เฮ้ย เอาอ้าวเดี๋ยว ติดอะไรวะ สะดุดใครทำอะไรเนี่ยเกม <laughs> อะไรวะเนี่ยเกมจบอารมณ์ไม่จบเหรอ ทีมเดิม คนเดิมด้วยนี่หว่า รวมครับรวม skill ไปครับแล้วเราก็รวบสบายๆครับผม ลบ buff สวยมากหมิงทีเดียวตายหมดเลย โอ้โหจังหวะสวยจะจัดเขาเกิดไม่พร้อมกัน ลบ buff เรียบร้อย อือหือ ชอบมากเลยเจอทีมที่ไม่มีตัวล้วงเนี่ย ยกเว้นทีมวันเดอร์นะ ถ้าเป็นทีมที่ไม่มีวันเดอร์ด้วยไม่มีตัวล้วงด้วยเนี่ยบอกเลยว่าเล่นสบายมาก เพราะว่าใครเราได้ยิงฟรีนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเขามีวันเดอร์เนี่ยเขาจะดึงเราเข้าไปในเอ่อสมรภูมิได้อยู่แล้วคริสว่าคริส มิสเตอร์เวท หายไปแล้วเหรอ wind walk ไปแล้วเหรอหรือตาย เฮ้ยอะไรเนี่ย ติด fear โอ้ยติดเดทโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยคริสโดนจับไปแล้ว รอแคลร์ลุกขึ้นมาลบ buff โอเคหมิงจัดการเรียบร้อย เรียนี่น่ากลัวมากเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าโอกาสติดมันค่อนข้างสูงนะของคริสนะครับเพราะว่าคริสเนี่ยมันมีเพิ่มสถานะตัวเองด้วยตอนมันเป็นเอ้ยนี่มันแอดคองซ่านี่ว่าเดี๋ยวนะ มา ห้าพันหกร้อย แล้วเหรอเอ้ยเอาเรื่อง เอาว่ะขึ้นมา ห้าพันหกร้อย ตามกันมาติดๆนะครับ เออ เซอินยังไงเซอิน โหต้องลง skill เยอะมากในการฆ่าเซอินคนเดียวเอ้ยฆ่าไม่ตายด้วยหายตัวไปแล้ว ซวยละ โหหายหายหาย แร เออลบหมดเลยใครยังไม่ตายบ้าง เซอินกับไอรีนเซอินชิปหาย เซอินมันหายตัวยังไงก็แพ้ครับอย่างเงี้ยโอ้ เซอินเกิดมาแล้วมันหายตัวที่โกงมากเลยนะ <laughs> ใครที่มีประดับชุบเหลือนะฮะใส่ให้เซอินเข้าไปเนี่ยเก่งมากเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยดีดีด้วนดีด้วนลื่นปรื๊ด ทีมถึกไม่โคตรถึก ทำไมเราเล่นไม่เห็นถึกแบบ <laughs> ดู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 ยิงหนึ่งพันเลื่อนไม่ลดเลยดูอะไรน่ะคลิกห้าร้อยแปดร้อยห้าร้อยอะไรวะน่ะ คือทำไมเราเล่นไม่เห็นถึกแบบนี้เลยอ่ะ คือแบบโอ้โอ้โอ้อะไรน่ะอะไรน่ะ จริง เออไส้แตก โอ้ my god เอาล่ะแค่เกิดมายิงฆ่าสักตัวหน่อยสิเออแค่เก็บรวบยิงให้หมดยิงให้หมดยิงให้หมด เบิงบ้องเข้าไปหมิงยังไม่ตายนี่หว่าหมิงหมุนหน่อยหมุนหมุนโอ้โหหมิงหมุนยังไม่เข้าเลยถามจริง อะไรกันครับเนี่ย ถ้าหมุนหมิงมันเจาะกรอบท่านผู้ชมคือแบบยังหมุนไม่เข้าเลยอะ ความถึกนี้มันอะไรกัน ลื่นปรื๊ด วันเดอร์มาแยะ <laughs> เห็นแล้วหลอน รวบไปอ่าเป็นวันเดอร์เซอินใช่ไหมโอเค เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวแคลร์แย่ละ แคลร์เรามึนอยู่นะครับ ไอ้ฝ่ายก็ซอยโอเคสวยครับหันกลับไปยิง เซอินอย่าพึ่งโอ้แต่เรามีอมตะอยู่ไม่เป็นไรนี่แน่นี่แน่เออ เฮ้ยโอ้โดนรวบหมดเลยแต่เขารวบไปแล้วเราเกิดมาได้เขาเกิดมาแล้วใช่ไหมวันเดอร์ ลบ buff อ้าวเราไม่ใช่เขาลบ buff เรานี่หว่า ซวยละ เออ นึกว่าหมิงเรา อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้ขึ้น ห้าพันเจ็ดร้อย ไม่ได้แน่เลยเวียนว่ายตายเกิดรัวๆเอ้าเซอินฟ้า ไม่น่าเชื่อว่ายังมีคนเล่นอยู่ เซอินฟ้ามันจะกระโดดสั้นกว่าเวลเวตนะส่วนมากแล้วเขาหนีไปเล่นเวลเวตกันหมดแล้วนะท่านผู้ชมโอเค เออเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวมีชุบด้วยโอ้ my god ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยอมตะ เอออมตะอยู่อมตะอยู่ตายไปซะกลับมา ซอยซอยแต่เรายังไม่ได้เกิดนะเฮ้ยโอ้โหเขาเหลือสองตัวเหรอ เอ้ยได้อยู่โอเคเราเกิดมาลบบัฟชนะเลย โบะเอ้ยไม่เข้ายิงไม่เข้ายิงไม่เข้ายิงไม่เข้า อ้าวยังเหลืออีกตัวหนึ่งโอ้ยไส้แตก <laughs> อะไรวะเราแพ้ทีมเซอินฟ้าได้ไงวะเนี่ยไม่
乱暴なんじゃないかしら。
โอ้โหจบไปแล้วอย่างสกอร์โคตรขี้เหร่นะครับ ยี่สิบดาบนะครับชนะสิบสองนะครับแพ้ไปแปดรอบนะครับเรียกได้ว่า ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ win rate ของเราเนี่ยแต่ก็ทำให้เราขึ้นมาได้ ห้าพันหกร้อย นะครับไม่ได้เออเราดูที่ผลงานนะครับเราขึ้นได้คือขึ้นได้นะครับอย่าไปสนใจเลยว่าเราแพ้ไปเท่าไหร่นะครับอ๋อเซอินฟ้าห้าสิบนะฮะโอ้โหสบายห้าสิบนะครับก็ว่าอยู่นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวอย่างทีมที่ผมเอามาเอ่อแนะนำในวันนี้นะครับจะได้ดูเป็นตัวอย่างการใส่ไอเทมนะครับว่าใส่ไอเทมประมาณไหนเนาะเอาล่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ